คลาสสิกจระเข้มาใหม่สวยมากเลยค่ะกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคลาสสิกบริเวณกระดูกท้องหนังจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะปกติแล้วเนี่ยจะเป็นบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรถูกต้องไหมคะถ้าเป็นท้องหรือกระดูกท้องคือบริเวณที่แพงที่สุดนะคะขอย้ำเลยว่ารอบนี้มาเป็นหนังพิเศษนานๆจะมีมาสักทีหนึ่งแล้วน้องเอกจัดให้ในราคาสุดแสนพิเศษด้วยนะคะพี่ๆค่ะเริ่มต้นที่สีเขียวเดี๋ยวพี่ๆดูหนังได้เลยนะหนังตัวนี้หายากมากใบนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 8.3 นิ้วนะคะขอขนาดค่ะขนาดความกว้างอยู่ที่ 8.3 นิ้วนะคะส่วนสูงอยู่ที่ 5.5 นิ้วความหนาด้านข้างอยู่ที่ 3.5 นิ้ว ถ้าเป็นงานท้องหรือกระดูกท้องหนังหนึ่งชิ้นแบบเนี้ยพี่ๆค่ะเป็นงานหลักหมื่นเลยนะงานหลักหมื่นเลยนะน้องเอ๋จัดให้พิเศษพิเศษพี่ๆค่ะใบละ 1,990 บาทเท่านั้นอันนี้คือหนังหนึ่งชิ้นเลยนะท้อง กระดูกกระดูกท้องหนังหนึ่งชิ้น2เวอร์ชั่นในหนึ่งเดียวโอ้โหดูมุมนี้กันบ้างค่ะมุมด้านหน้าพี่ๆค่ะมุมด้านหน้าก็สวยอะไรแบบเงาใหม่แวบเลยอันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะคะรุ่นยอดนิยมที่สาวๆทุกคนรับไปแล้วพึงพอใจขนาดกำลังน่ารักใส่โทรศัพท์มือถือเข้าของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้นะคะพี่ๆค่ะเครื่องสำอางใส่ได้เลยกระเป๋าสตางค์ใบเล็กใส่ได้เลยพี่ๆค่ะดูบริเวณกระดูกท้องนะกระเป๋าตังค์นะ แค่กระเป๋าตังค์อย่างเดียวนะคะ ใบละ 4,000 บาทค่ะนี่ค่ะใบละ 4,000 บาท อันนี้เว็บไซต์ในไทยแลนด์แล้วราคาจากน้องเอ๋นะ 1,990 บาทพี่ๆเชื่อน้องเอ๋ด้วยค่ะว่าอันนี้คือราคาถูกตาแตกมากหนังสวยเวอร์มากแล้วซับในหนังวัวด้วยนะคะปกติรุ่นเนี้ยขายดี รีวิวมาหลายปีแล้วค่ะเป็นรุ่นยอดนิยมเป็นรุ่นที่แบบว่าสาวๆทุกคนถือออกมาแล้วสวยแน่นอนนะคะจะ cross body หรือจะสะพายข้างก็สวยเพราะมันสวยมากจริงๆพี่ๆค่ะดีไซน์ตัวนี้คือเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบทุกสไตล์อันนี้คือสีแดงไวน์ สีแดงไวน์ กระดูกท้องอ่ะปกติขาเรียบเกรดมังกรน้องเอ๋ก็ขายใบละ 1,990 บาทนะคะแต่อันเนี้ยคือกระดูกท้องพี่ๆก็รู้ใช่ไหมคะว่าจระเข้แต่ละสัดส่วนแต่ละบริเวณน่ะราคาไม่เท่ากัน บริเวณนี้คือแพงเทียบเท่ากับท้องแล้วค่ะพี่ๆขานี่หนังตรงนี้กระดูกกับท้องเนี่ยหนังแค่นี้ คือตัวหนึ่งผลิตได้แค่ใบสองใบแค่เนี้ยตัวหนึ่งผลิตได้แค่ใบเดียวเลยข้างนี้ชิ้นหนึ่งข้างนี้ชิ้นหนึ่งจบเลยนะคะพี่ๆขา สองเวอร์ชันในหนึ่งเดียวแล้วหนัง สวยจึ้งมากอ่ะน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูหนังสีแดงไวใกล้ๆนะคะ ว้าวเป็นหนังย้อมนะคะแล้วก็เคลือบเงามาอย่างสวยเลยค่ะตัวนี้เคลือบเงามาด้วยเห็นไหมหูยทุกคนคะ ฝากระเป๋ากับลำตัวนี่คือหนังผืนเดียวกันเลยนะคะหนังหนึ่งชิ้นใหญ่ๆท้องสวยๆเลยนะคะ ดูฝั่งนี้กันบ้างฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็เป็นผืนท้องสวยๆเลยตัวด้านข้างแล้วก็ตัวสายสะพายนะคะฝากระเป๋าด้านในแล้วก็ซับในตรงนี้เห็นไหมตรงนี้คือเป็นหนังวัวแท้นะคะด้านหน้านี่นะเนี่ยคือท้องจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ดูก้นกระเป๋าใบนี้ก้นกระเป๋าเป็นจระเข้ด้วยเป็นไงล่ะนี่อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ไปแล้วสองสี ไปต่อกันที่สีต่อไปสีน้ำเงินค่ะ อ่ะจะถือจะสะพายได้หมดชุดไทยชุดเดรสเสื้อยืดกางเกงยีนได้หมดค่ะรุ่นนี้น่ารักมากเขาก็มีหูหิ้วให้มีสายสะพายให้ไม่ใส่สายสะพายก็สวยนะคะรุ่นนี้ดูด้านหลังโค้งมาดูด้านหน้าเป็นหนังผืนเดียวกันขนาดนี้แล้วพี่ๆค่ะจะหาสวยกว่านี้ก็ยากแล้วไม่มีแล้วค่ะ ดูนะคะ กว่าจะได้จระเข้แบบ ผืนสวยๆแบบนี้ อย่างนี้ต้องมี4 ปีขั้นต่ำนะคะ4 ปีขั้นต่ำดูส่วนด้านหน้ากันบ้างพี่ๆหนังสวยด้านหน้าเป็นท้องเป็นผืนเลยค่ะท้องเป็นผืนเลยสวยมากค่ะทุกคนค่ะดูก้นกระเป๋าโห ใส่วัตถุดิบให้อลังการมากนะคะทั้งที่บริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่มีต้นทุนสูงกว่าขาเรียบนะแต่น้องเอ๋จัดให้ในราคา มาต่อกันที่สีต่อไปนะคะเป็นสีส้มอิฐนะคะบริเวณกระดูกท้องคือสวยมากจริงๆค่ะทุกคนค่ะหนังผืนนี้คือดูหรูหราคือดูเลิศมากเลยแล้วจะหาในราคาแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะคะพี่ๆใบนี้น้องเอ๋ปรับเป็นสะพายสั้นนะคะรุ่นนี้คือเราจะปรับเป็นสะพายสั้นก็สวยสะพายยาวก็สวยแล้วงานตัวนี้คือ สวยเข้ากับทุกชุด กับทุกชุดจริงๆจะสะพายกับเสื้อผ้าถือกับผ้าไหมชุดเดรสนะคะเสื้อยืดกางเกงยีนมันเข้าได้หมดจริงๆเลยนะคะทุกคนค่ะดูนี่สีส้มอิฐ ฝั่งนี้นะหูหิ้วนะไล่มาที่โซนด้านหลังนะคะโอ้ยสวยมากเลย หนังชิ้นนี้นะคะพี่ๆค่ะ รุ่นเนี้ยผืนนี้ชิ้นเนี้ยคือแบบ ที่สุดจริงๆเลยอะรุ่นเนี้ยในรอบ แต่ละรอบแต่ละรอบที่ได้มานะคะคือสวยทุกแบบแต่แบบเนี้ยมันจะเป็นแบบที่มีน้อยมากๆรุ่นนี้ตั้งแต่น้องเอ๋ขายมา100 ใบนะคะ90 ใบเป็นขาเรียบหมดเลยนานๆจะได้เจอบริเวณกระดูกท้องสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะและใบละ 1,990 บาทเท่านั้น สนใจแคปภาพทักแชทมาได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลย และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ทุกคลิปเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย ส่งฟรีมีปลายทางและมีของแถมให้ทุกออเดอร์นะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นซอง ขออภัยค่ะ <laughs> ใส่เหรียญหนังวัวแกะลายช้างไทยแลนด์แถมให้ทุกออเดอร์นะคะ สวยงามมาก ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ และน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ